สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับนี่ผม บุ บางอ้อครับเอาพิมพ์ ขาโต๊ะนะครับ สมเด็จขาโต๊ะนะครับของหลวงปู่นาควัดระฆังมาให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์ที่มีการสร้างล้อไปออกวัดอื่นนะครับแล้วก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งไปเลยนะครับ ก็แล้วก็จริงๆก็แยกหากันไม่ยากนะครับแต่คือแยกอะไม่ยากแต่พระเนี่ยหายากนะครับ <laughs> คนก็เลย เหมือนกับว่าสับสนกันนะครับผมก็เลยเอามาให้ชมกันอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังด้านหลังนี่ไง ปึ๊กปึ๊กมากเลยนะ เมื่อกี้เห็นนี่อึ้งเลยสะดุดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับก่อนจะไปด้านหลังก็สำหรับพิมพ์ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับพิมพ์ขาโต๊ะเนี่ยครับถามว่าทำไมถึงเรียกพิมพ์ขาโต๊ะนะครับมาจับไม้วิเศษก่อน ชุบชุบ นี่ครับ ตรงนี้ครับจะเหมือนขาโต๊ะของโต๊ะหมู่บูชานะครับ นี่ครับ เป็นขาโต๊ะนะครับแล้วก็จะมีองค์เนี้ยเนื่องจากผิวอะค่อนข้างร่วนนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดครับจะมีขีดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ พอเห็นไหมเห็นลางๆเนาะ มีขีดอยู่นะครับ เนี่ยพอเห็นละขีดนี่เนาะ อยู่นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ของหลวงปู่นาควัดระฆังแต่ว่าจริงๆที่ออกวัดอื่นก็มีขีดนี่เหมือนกันนะว่าเขาถอดไปเหมือนเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าเนื้อหามวลสารจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูพิจารณาที่องค์พระกันครับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับคือถ้าเป็นโซนนี้เนี่ย ดังที่เคยได้กล่าวไปนะครับของ ก่อนหน้านี้นะครับเป็นพิมพ์ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพิมพ์ เทวดาเข่าบ่วงนะครับหรือว่าเทวดาขัดสมาธิเพชรนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่เป็นโซนแบบ แก่ผงปูนนะครับก็จะส่องเห็นมวลสารอะไรยากหน่อยนะครับแต่องค์นี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาให้ชมกันนะครับ นี่ แต่องค์นี้เนี่ยพระจะน่าจะมีการใช้มาในระดับหนึ่งนะครับก็เลยจะ เนื้อก็จะเข้มจัดขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเห็นตรงที่ผิวเปิดๆก็จะเห็นเป็นสีขาวๆอยู่นะเป็นผงเนื้อผงขาวๆนะครับ อ๋อแต่จริงๆในผงขาวๆนี่ก็เห็นมวลสารเหมือนกันเนาะลองดูนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ก็มีความคลาสสิกอยู่นะครับ ทีนี้ ด้านหลังครับโหนี่ด้านหลังคือแบบ อย่างกับคนละองค์ครับ ด้านหลังนี้นี่จัดมากเลยนะ นี่นะ มาส่องดูโอ้โหนี่เห็นเม็ดเห็นอะไรนี่คือแบบแสดงว่าจริงๆเนื้อแก่ผง เองในโซนแก่ผงเองนะครับโซนแก่ผงนี่คือผมเป็นคนเรียกเองนะ ในโซนแก่ผงเองอ่ะถ้าถูกใช้นี่ก็จะเนื้อจัดเหมือนกันนะนี่นะเดี๋ยวดูนะ นี่นะนี่ด้านหลังนะ สีจริงประมาณนี้นี่ ด้านหลังนะเนื้อเข้มอย่างเงี้ยนะดูด้านหน้านะ ด้านหน้าดูเหมือนแบบเนื้ออ่อนๆใช่ไหมแต่ว่าองค์ด้านหลังที่โดนใช้โดนสัมผัสนี้โอ้โหเนื้อแบบ บ้าไปแล้วอ่ะทำไมจัดขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้ผม หมุนมาตอนเปิดคลิปนี่คือตกใจเลยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นว่าเนื้อทางฝั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจัดนะครับเพราะว่าน่าจะโดนเหงื่อโดนใช้แหละ นะครับแต่ว่ามาไม่ถึงด้านหน้าอาจจะเป็นการเลี่ยมเปิดหลัง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเพราะว่า พอเห็นถ้าดูดีๆนะครับจะเห็นเป็นแบบ จะเห็นเป็นกรอบอยู่ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเลี่ยมเปิดหลังมาหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่าด้านหลังนี่คือเนื้อแบบมันจัดมากครับ เห็นเนื้อเหมือนแบบดูร่วนๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆองค์จริงนี่ไม่ร่วนนะครับพระแข็งแรงมากนะครับ โอ้ยด้านข้างก็เข้มจัดเหมือนกันเนาะ องค์นี้เลยกลายเป็นองค์ที่แบบ ใช้ดูเรื่องแบบ จริงๆแล้วพระที่เรารู้สึกว่าเป็นโซน เนื้ออ่อนแก่ปูนอะไรอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่า ใช้ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นอย่างนี้โอ้โห โอ้โหนี่คือแบบ จัดจริงๆนะครับ สวยจริงๆอ่ะ ส่องอีกทีนะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เชื่อว่าจริงๆสายสมเด็จหลายๆคนเจอเนื้ออย่างเงี้ยก็ชอบให้ส่องละเรียกโอ้ย ทั้งจัดทั้งมีเห็นเม็ดก้อนผงเก่านะครับเห็น ผงสีเทาๆประปรายนะครับที่เชื่อว่าเป็นของผงปิลันทร์ขาวๆก็เชื่อว่าเป็นของสมเด็จวัดระฆังนะครับ โอ้โหนี่คือแบบแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนื้อจัดมากๆนี่สายสมเด็จเห็นนี่คือแบบร้องครับ อย่างเงี้ยเนาะ เป็นไงเป็นไง โอ้โหนี่คือแบบ โหดมากๆนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆ ลองครับลองครับองค์นี้ <laughs> ก็สำหรับ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับของหลวงปู่นาควัดระฆังวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังลอง search หาดูหรือว่าดูวิดีโอที่อยู่ในช่องของผมนะครับตอนนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับก็ ลองหาดูนะครับแล้วก็ หากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ